สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโฟ KR Smart Car ครับ วันนี้ครับคุณลูกค้าทุกท่านจะได้พบกับ Toyota Hilux Revo สี่ประตูยกสูงครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ N ที่แต่ได้เป็นตัว N ที่ bi-beam นี่แท้จากโรงงานนะครับผม รถปี สองพันยี่สิบสอง ครับ เลขไมล์น้อยเดียวเอง และมาในราคาสุดพิเศษครับ เพียงแค่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันได้เลยว่า ราคานี้กับสภาพรถแบบนี้คุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ด้านหน้านะครับผม ยี่สิบสอง ปลายปีครับ รุ่นนี้ได้กระจังหน้ารุ่นใหม่มาแล้วนะ นี่ที่จะเป็นชั้นมากกว่าเดิมนะครับ แล้วก็มีเป็นงานโครเมียมด้านบนนะครับผม แล้วก็มีเป็นชั้นด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่อง นี่ตรงกลางตรงนี้นะครับผม ก็ถ้าสังเกตได้ระหว่างเอ่อตัว ยี่สิบสอง ต้นปีกับ ยี่สิบสอง ปลายปีนะครับ ที่เป็นรุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเนี่ย กระจังหน้าก็จะเริ่มแตกต่างกันแล้วนะครับ หรือว่าลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆที่ว่าเรามีเปรียบเทียบให้ดูก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันก่อนเลย นี่ครับ ให้ดูสภาพเครื่องยนต์ก่อน แล้วลองมาทายเลขไมล์กันดูว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ ลองคอมเมนต์กันมาก่อนได้นะ อ่า อย่าเพิ่งกรอคลิปไปดูล่ะ นี่ข้างเครื่องใสๆเลยนะครับผม นี่น็อตทุกตัวครับ ไม่มีคราบน้ำมันอย่างแน่นอนครับผม อ่ะ ด้านนี้ก็จะมีเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม และนี่ฝากระโปรง โตโยต้านะครับ แท้แน่นอน แล้วก็นี่ครับน็อตฝาไม่แกะไม่ถอดอย่างแน่นอนครับ โอเค แล้วก็คันหน้านี่ อยู่ครบเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตัว R เลขลูกศรขึ้นด้านบนนะครับผม แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัว L นั่นเองครับ ซ้ายขวาอยู่ครบ นี่ แล้วก็ทางด้านเครื่องด้านนี้ครับ ระบบ อี จี อาร์ ต่างๆครับ นี่อยู่ครบเหมือนเดิมนะ ไม่มีรอยอุดรอยปิดมาแต่อย่างใด แล้วก็แผ่นเพจครับรุ่นนี้ ย้ายแล้ว ย้ายไปอยู่ตรงเสาประตูนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็โอเคนะ สภาพโดยรวมผ่านครับ แล้วก็ตามขาไฟก็ไม่มีแตกไม่มีหักนะ นี่ว่ารุ่นรุ่นใหม่ๆตั้งแต่ สองพันยี่สิบ นะครับ ขาไฟเขาชอบหักสำหรับตัว Revo นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็คือได้เป็นไฟหน้าเป็น bi-beam แอล อี ดี ครับ แล้วก็มีตัดหมอกเพิ่มเติมมาแล้วเรียบร้อยนะ โอเค อ่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างครับคันนี้ คันนี้ก็ได้เป็นล้อแม็กในรุ่นเริ่มต้นนะครับผม ส่วนยางนะครับ ได้เป็นยางโยโกฮาม่าด้วยนี่ดอกหนาๆครับ พร้อมใช้งานกันยาวๆ ได้ยางแบรนด์เนมด้วยนะ อ่า ด้านข้างก็จะมีเป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกครับ เป็นงานโครเมียม มีกันศาสตร์ มีบันไดข้างเรียบร้อยนะครับผมต่อสำหรับด้านนี้ ข้างในก็คือจะเป็นงานเบาะผ้าอยู่นะครับคุณลูกค้า เนี่ยก็คือจะเป็นเก็บ detail งานผ้าหมดเลยนะครับ ชุดกระจกไฟฟ้า แล้วก็ในส่วนของเรื่องเบาะ เบาะก็จะเป็นงานเบาะผ้าทั้งหมดเลย นี่สวยๆแบบนี้นะครับ ออปชั่นในเดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูพร้อมๆกันนะครับ ส่วนกุญแจ กุญแจได้เป็นดอกรีโมท รีโมท <laughs> รีโมทสองดอกแบบนี้ครับ แล้วก็ดอกธรรมดาหนึ่งดอก นี่ได้มาครบเลยนะครับ อ่ะมาดูในจุดอื่นกันต่อครับนี่ด้านนี้เป็นไงครับได้มีการทำสปาแบบเลี่ยมๆเลยนี่ ตัวจริงจะสวยกว่าในกล้องนะ จะบอกให้ นี่ครับเบาะไม่มีรอยย่นรอยขาดอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านหลังตรงนี้ครับ รุ่นฉลองครบรอบหกสิบปีโตโยต้า แหมน่าเสียดาย ตอนเขาฉลองกันเขาไม่ได้ชวนเราไปเลย
เออ
<laughs> อ่ะ สีบางๆนะแล้วก็มีเป็นคิ้วล้อแต่งนะครับเพิ่มเติมเข้ามาช่วงล่างก็จะได้เป็น Superflex รุ่นใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี แล้วนะได้ไฟหน้า bi-beam ข้างหลังก็จะเป็นนี่ไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้นะครับกันชนท้ายนี้เบิกให้ใหม่เลยนะครับส่วนกล้องถอยยังไม่มีมานะ ในรุ่น Entry นะครับโลโก้ทุกอย่าง อยู่ครบนะครับนี่ นี่เป็นของป้ายแดงอยู่เลยนะครับโอเค
ใช่ ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คนละรุ่นนะ
คนละรุ่นนะครับ อ่ะแล้วก็นี่ ด้านล่างช่วงล่างนี่เป็นไงครับ
คลีนนะ
ก็ยังอะไรมีให้พ่นกันสนิมแล้วแล้วก็ได้เป็นช่วงล่างแบบ Superflex ก็คือได้แหนบมาสามแผ่น
ครับ
แหนบตัวล่างก็หนามากกว่าเดิมแล้วก็เปิดหน้าแหนบมากกว่าเดิมแต่ว่าส่วนของ ในการพวก เอ่อพวก rebound อะไรเกี่ยวกับระบบโช้คอัพอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่ได้ศึกษานะครับโอเคมาต่อด้านนี้ครับ โอ้สีบางมากเลยอ่ะนี่ช่วงล่างทางนี้สักนิดนึงนะครับผม
ใส่ๆครับ
ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้ให้น้องโอมเราขึ้นด้านหลังนะครับผมนี่ใหม่เลี่ยมเลยนะครับแล้วก็เนี่ยตามคอนโซลคอนโซลนะครับพวกเบาะพวกอะไรพวกนี้แล้วก็รวมไปถึงแผ่นเพจนะครับผมได้เป็นช่วงเดือน น่าจะสิงหาใช่ไหม อ่าสิงหาปลายปีแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องโอมขึ้นด้านนี้ได้เลย นะครับผมเดี๋ยวจะไป สตาร์ทรถให้ดูกันนะครับ อ่ะมาครับ เป็นไงครับด้านหลังนั่งสบายไหมเอ่ย
สบายนะ
โอเค นี่เครื่องสตาร์ทติดง่ายแบบนี้นะครับผม เลขไมล์เท่าไหร่เอ่ย
ลุ้นกันเนาะ
เลขไมล์สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยโล
น้อยนะ
ถือว่าน้อยนะครับผมเนี่ยปรับแอร์ก่อนแอร์เย็น
ได้ยินเพลงเพราะ
ใช่ครับผมเลขไมล์สามหมื่นโลนะครับผมแล้วก็ จอแสดงผลเรือนไมล์ก็จะได้เป็นของตัวท็อปๆขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่าพวงมาลัยนะจะได้เป็นวงพลาสติกธรรมดานะครับแล้วก็ได้ multi มาแล้วสองข้าง นะครับผมอ่ะส่วนคอนโซลกลางอันนี้ก็จะเป็นจอเครื่องเล่นแบบ touch screen ได้ Android Auto Apple CarPlay แล้วเรียบร้อยนะครับนี่มีช่องชาร์จไฟ ตัวใหม่ๆก็ให้การลื่นเท่าไหร่มาแล้วนะ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ส่วน โดยรอบเนี้ยก็จะยังไม่มีงานโครเมียมเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ว่าได้ Eco Mode แล้วก็ Power Mode มาแล้วเรียบร้อย
โอเค
นี่อ่ะคอนโซลด้านหน้าสักหน่อยครับ นี่เลี่ยมๆเลย ไม่มีร่องรอยขูดขีดแต่อย่างใดนะครับ นี่เกจด้านบน ให้ช่องแอร์มาหรือเปล่า
ได้นะได้
อ่ะ ได้มาแล้วนะ ตัวใหม่ๆเขาให้มาหมดเลย แล้วก็มีเป็นสมุดคู่มือต่างๆนะครับผมอยู่ในนี้ครบนะครับ ส่วนทางด้านการเข้าศูนย์
เช็คอะไรให้เราบ้าง
เราถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้แล้วนะครับผม ถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือเขาถ่ายเมื่อตอน สองหมื่นหกพัน กว่าโล แต่ทีเนี้ยเลขไมล์มันอยู่แค่ สามหมื่น โล ทีเนี้ยก็คือลูกค้าไปเข้าที่ตอน สามหมื่นหกพัน โลได้เลยนะครับ เพราะว่าระยะมันยังไม่ถึงศูนย์เขาก็เลยไม่ได้ถ่ายให้นะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ยังไม่ถึงระยะ น้ำมันเกียร์คือไปถ่ายที่แสนโล แล้วก็ส่วนน้ำมันเฟืองท้ายก็ยังไม่ถึงระยะนะครับผมไปถ่ายตอนที่เลขไมล์สี่หมื่นโลนะครับ ประมาณนี้
ฝ้าเพดาน
ฝ้าเพดานด้านบน อ่ะ คราวนี้มีตำหนิตรงนี้มาหน่อยนึง ใต้บังแดดฝั่งคนขับนะครับ ถ้าปิดไปก็ไม่ได้เห็นอะไร
เฮ้ย
นี่
เอาเปิดมาเฮ้ย
อ่ะ เปิดมา อ้อ มีสักหน่อยนึง หรือไม่ก็ไปเจิมทับใหม่ก็ได้นะ หรือไม่ก็เริ่มมาเจิมใหม่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เราชาวพุทธก็ขาดไม่ได้เรื่องรอยเจิม
แต่มองด้วยตาเนื้อไม่เห็น
ใช่ครับ
โอเค โอเค
อ่ะ โดยรวมเป็นไงครับ ผ่านไหมสภาพนี้ ผ่านนะ โอเค ไป เดี๋ยวไปสรุปด้านล่างให้ฟังกันนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไม่ดับรถนะ เมื่อกี้สตาร์ทมาพักแล้ว เดี๋ยวไปดูก้านวัดน้ำมันเครื่องก่อน ว่ามีไอออกมาเยอะหรือเปล่านะครับ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะครับผม เอ่อ ประตูด้านหลังเนี่ยทุกรุ่นมีเหมือนกันนะ ถ้าเป็นรถสี่ประตูก็คือตรงนี้จะเป็นตัวกัน เอ่อ เด็กเปิดนะครับผม ถ้าอยู่ข้างล่างเนี่ยประตูจากด้านในเปิดไม่ออกนะครับผม แต่ถ้าเอาขึ้นด้านบนก็คือเปิดได้ตามปกตินะครับ ใช่ อ่ะ ลองมาดูกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม บึ๊บ นี่ ไม่มีไอระบายออกมาเลย แล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องกระเด็นขึ้นมาอย่างแน่นอนนะครับผม
สบายใจหายห่วง
ใช่ อ่ะ ขออนุญาตดับรถสักครู่หนึ่งนะครับก็ท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงครับได้ที่ KRsmartCar สำนักงานใหญ่นครปฐมได้ทุกวันนะครับผมกับคันนี้ครับ Revo สี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดาครับ สองจุดสี่ เอ็น ที ไบบี ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่นฉลองครบรอบ หกสิบ ปี โตโยต้าครับ กับราคาสุดพิเศษครับ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ จบสดไม่บวกแวตเพิ่มซื้อผ่อนก็ฟรีทุกค่าดำเนินการครับผม สนใจครับก็ติดต่อสอบถามได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางได้เลยครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันให้ด้วยครับ แล้วในคลิปถัดไปจะมีรถอะไรมาแนะนำกันก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ